สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนวันนี้ก็วันที่สามสิบนะคะ
ไม่ต้องกิน ไม่ไฟติดเหรอ
บ้านเราก็มีจัดปาร์ตี้นะคะ เด็กๆเด็กๆทำอะไรกิน
เรียบร้อยพี่กิ่งได้เข้ากล้องแล้วแล้ว ใส่น้ำไหนไหน แม่น้ำจิ้ม แม่ถาม
บาร์บีคิว
อ๋อยังไม่ได้
เธอคุยคนเดียว อืมเอาจริง อุ้ย
เอาซื้อกิน
เราไม่ชอบ
ไอติม
ท้ายพี่นิดนึงนะ
<laughs> สาวๆ อายกล้อง
อุ้ยถ่านไม่มีเลย
<laughs>
นี่ยังไม่ไปหาซื้อขายถ่านไม่มีถ่าน
มาแล้ว
ถ่านไม่มีขายเลย
เขาไม่อยาก
ปีใหม
รู้เรียนได้หลายเนอะ
่
อ๋อมากินได้ไหมนะ
เนี่ย
ขนาดร้านขายถ่านยังไม่มีถ่านขาย
เอาดิอ่ะ ให้มันหายร้อนก่อน
หลายขายทาน
เลย
กินให้มันหมดนะให้มันหายร้อนก่อน
ที่ร้านนี้เลย
ร้อนไหม
ที่โอ้ยแม่ง
ท่าไหน
นี่ไงชาหมูมันเป็นไส้
หกสิบ
อุ้ยโต้ดูดิ
<laughs> หมา หมา หมาเขาก็อยากสนุกเนาะ
กินมา
หมาเขาก็อยากสนุกเหมือนเรา
ดีนะที่ยังไงลุกเดินมา
เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงหน่อย ปีใหม่จะได้ครึกครื้น
เอออันนี้มันไม่
แม่งมันกินเบียร์มันได้ หลายขวด
อ่ะค่ะ เอา
น้ำแข็งสิบบาทเด้อครับผม
เบียร์สี่ขวด หกสิบ คูณสี่ บวก โอ้ย เครื่องคิดเลข